สวัสดีค่ะ
เห็นนะเห็นนะ
พี่มินเป็นเหรอ
พินเป็นคนอุ้ยอ้วนมากเลยดูดิ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง doc.exd3 วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในแมป Hide and Seek กับ Mancat ใช่ไหม Mancat
ตาย
ตอนนี้ Mancat มาไหมอยู่กับช่อง
cat.exp8 นั่นเองนะครับ
วันนี้เราก็มาเล่นแบบ Hide and Seek นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบที่แบบว่าเราเนี่ยจะแบบว่า เป็นแบบซ่อนแอบนั่นเอง แล้วเราก็จะกลายเป็นสิ่งของ พอเรากลายเป็นสิ่งของแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปหาไม่ใช่ไปหาที่ซ่อนใช่ไหมเราก็จะกลายเป็นสิ่งของอะไรก็ได้ที่เราอยากเป็น
ใช่
แล้วเราก็ต้องไปหาที่ซ่อน ถ้าสมมุติว่าคนหาเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ต้องมาค้นหานะว่า ของอันไหนเนี่ยที่ผิดปกติ แล้วก็ต้องจับให้ได้นะคะว่าพวกเราอะแอบอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเล่นได้สนุกแค่ไหนนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแบบนี้สนุกมาก
ใช่
ตรงนี้เจ็บเท้าเลย เจ็บเท้า ไปกันเลย ก่อนที่จะไปนะ ฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะคะ และฉันจะได้มีกำลังใจนะในการทำคลิปต่อไป ไปดูดีกว่าว่าตอนนี้แมนแคทกำลังทำอะไรอยู่ แมนแคทกำลังทำอะไรอยู่ แมนแคทนี่ไงแมนแคท สวัสดี
หวัสดี
ตอนนี้แมนแคทกำลังค้นหาของอยู่ดิฉันช่วยไหมล่ะแมนแคท
โอเค
เดี๋ยวอุ้ยรถเข็นนี้มันมีหลายอันเลยอะลองดูไหม
จริง อืม
ลองดูเผื่อมันจะมี
แก
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยรถเข็นอยู่ตรงนู้นนะเมื่อกี้ฉันเห็น
จริงเหรอ อุ้ยเต็มเลย
คนที่เหลือคนสุดท้ายก็คือคนนี้
เก่งจัง
เขาเป็นคนที่แอบเก่งมากเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฉันก็อยากจะไปลองเล่นดูบ้างอะ
ใช่
ไป ดูกันว่าจะเป็นยังไง อะไร เฮ้ยมันมีให้เลือกแมปแต่ฉันไม่เห็นจะมี
จริง
อ๋อแมปต่างๆฉันชอบแบบนี้ดูดิสวยนะ
อ่ะนี่ไง โอเคฉันเลือกด้วย
โอ้โหมาเล่นกันเต็มเลย
เพราะเขาเห็นเราน่ารักหรือเปล่า
จริง ฉันไม่ได้เห็นพวกนายน่ารักสักหน่อยฉันน่ะชอบคาปิบาร่ามากกว่า
จะได้เป็นอะไรนะ
ฉันได้เป็นคนแอบนายได้เป็นคนอะไร
คนแอบเย้
ยี่เราเป็นได้ hider แล้วเราก็จะต้องเลือกนะคะว่า เราอ่ะจะใช้สิ่งของอะไรเป็นตัวแอบ
อี
เฮ้ย เกิดมาก็เป็นเสาไฟกันหมดเลยอ่ะแต่เดี๋ยวหาของดีๆกว่านี้
แล้วฉันคืออะไรเนี่ย
เราเหลือเวลาอีกแค่ 12 วิเองนะ หาที่แอบที่เนียนๆหน่อย เฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้ว
โอ้ยฉันปิวโอ้ยฉันปิว
ฉันทำไมฉันไม่เห็นจะเป็นได้เลยอะ ฉันกดสิ่งของอื่นไม่ได้โอ้ได้แล้วได้แล้ว แอบตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยล็อกไว้เลย เฮ้ยมันดูไม่เนียนเลยอะ
ตรงนี้
ทำไงดีอะ ไม่ต้องล็อกแต่เข้าไปข้างในกว่านี้ เฮ้ยคนจะมาหรือยังอะนาย
ไม่รู้แต่ตอนนี้ฉันจะแอบที่อื่นบ้าง
เฮ้ยดูดิเขาต้องมา <laughs> นายเป็นไร
ฉันตาย
เฮ้ยเขาต้องมาตีฉันแน่เลยอะฉันกลัวนะทำไงดีอะเดี๋ยวเราลองหาของอย่างอื่นดูไหมเฮ้ยอย่ามาตีฉันขอร้องขอร้องนะ
เดี๋ยวฉันอะ
ห้ามนะห้ามนะ
นี่เหรอ
เอออย่านะนายรู้แล้วนะนายอย่ามาตีสิ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันตีคนอื่นก็ได้บอกฉันมาคนไหนเป็น
เฮ้ยนายเสาไฟ
<laughs>
เฮ้ยเขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาจะมาตีฉันไหมอะนาย
ไม่รู้เดี๋ยวฉันพยายามแบบไม่สนใจให้
เฮ้ยมีคน เฮ้ยดูเขาดิตลกมากเลยอะ เราสามารถส่งคนอื่นได้ด้วย เราเข้าไปตรงไหนกันนะ นายตีฉันเหรอ
เอาไม่รู้
เฮ้ยคนนี้เขามาตีฉันนะ
เธอไปแอบเร็วไปแอบ ตายเหรอ
ตอนนี้เราต้องไปหา ก่อน เฮ้ยฉันรู้นะว่าตัวนั้นอ่ะมันเขาก็เป็นเหมือนฉัน
กล่องเยอะแปลกๆนะครับ
อุ้ยเรารีบไปหากันดีกว่าว่าคนไหนเป็น อันนี้อาจจะใช่ก็ได้ตีดูตีมั่วซั่วก็ได้นะเพราะว่ามันไม่เป็นไรนะ ตีเอ้ยรู้สึกว่าตรงนั้นมันจะมีเสาไฟเยอะแยะอยู่นี่นะฉันจำได้ตอนนี้ฉันแอบอะรู้สึกเหมือนเพื่อนจะเป็นเสาไฟนะ
เฮ้ยไอ้นั่น
เฮ้ยฉันเห็น มันเป่าเดี๋ยวเราเดินรีบไปหาเลยบอกพิกัดมาแล้วเห็นแล้วตีเลย
เธอตีดักไว้เออ
เอ อ
ช่วยกันเนาะ
เขายิงนะ
มาเลยเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยไป
ไหนนะอยู่ไหนนะ
เอ๊ะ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 
เฮ้ย ตกใจ ของพวกนี้เยอะเยอะแปลกๆนะเนี่ย
จริงด้วย
วางระเบิดเลยเพื่อนวางระเบิด
เอ๊ะถังขยะนี้ฉัน
อุ้ยระเบิดมีคูลดาวน์ด้วยอ่ะ
แปลกๆนะ
25 วิแน่ เดี๋ยวฉันหาไม่เจอเลยนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตรงนี้
เก้าอี้นี้ตอนแรกมีมะ
ไม่รู้สิ
อ้าวแล้วกล่องนั้นมันไปแอบหลบๆอะไรตรงนั้นน่ะ
จริง
ลองนะ
เฮ้ยทำไมมันไม่เจอเลยอ่ะเหลือคนเดียวเองคนที่เขาเก่งมากเลยดูดิยังชนะอยู่อีกเหรอรอบที่แล้วเขาก็ชนะนะ
จริง
ฉันไม่เห็นเลยอะนาย
เขาเก่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย
จริงเขาไปแอบบนไหนอ่ะอยากรู้จังเลย อย่าบอกนะว่าถังขยะนี้ไม่ใช่
ลองตีให้ครบเลย
อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอแล้วอ่ะนาย
จริง เขาเป็นอะไรเอ้ย
โอ้ย
ตอนแรกฉันเห็นอะไรอยู่ตรงนี้แต่มันหายไป
จริงเหรอมันคืออะไรล่ะมันคืออะไร
มันเหมือนมีอะไรเกาะๆอยู่อ่ะ
แพ้แล้วอุ้ยเขาเก่งมากเลยอะดูดิคนนี้
คืออะไรอ่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะเนาะ
จริงทำไมนายเก่งจังเลยอะนายอยู่ไหนนะ
จริงนี่ไงเบคอน
นี่คนนี้ไง ฉันน่ะแอบเก่งอยู่แล้วแหละฉันเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลก ฉันจะจับนายให้ได้เลยครั้งต่อไป
ใส่
ไปดูกัน
ไป เอาทำไมฉันไม่เห็นด่าน
นี่อะไรอะมันคือเงินฟรีเหรอโอ้ยไม่ใช่ฟรี
รับ ready อ้าว
เฮ้ยเลือกด่านกันดีกว่าเอาด่านนี้ดีกว่าดูดีสวยดีงามมากเลยอะ
จริงด้วยฉันอยากได้ด่านนี้
เป็นแบบบ้านตรงภูเขาเหรอ เป็นกระท่อมตรงภูเขาเหรอ
น่าจะใช่
ฉันจะได้เป็น
ฉันจะได้เป็น
ฉันจะไม่บอกนะ
ได้
เราต้องห้ามบอกแมนแคทนะทุกคน เธอได้เป็นอะไรฉันได้เป็นคนแอบ
เร็วคนเนี้ย งั้นก็แปลว่า
แต่ฉันจะไม่บอกนะว่าฉันคือตัวอยู่ตรงไหน
เออได้
ห้ามดูกันเพราะเดี๋ยวถ้าเธอแพ้แล้วเธอก็จะมา ไปแอบกันดีกว่าอู้
อุ้ยเธอได้เป็นอะไร
อุ้ยฉันได้เป็นยักษ์อะดูดิ
ฉันได้เป็นย่า
เดี๋ยวฉันเปลี่ยนก่อนนะฉันไม่อยากเป็นนะฮึบ เฮ้ยเราต้องพยายามทำให้มัน
ตรงนี้เนียนมาก
เนียนๆหน่อย
ใช่ใช่อันนี้คือแบบ คนมาอยู่นิ่งๆไว้
เฮ้ย เดี๋ยวฉันรอดูเลย อุ้ยแล้วก็มีสปินให้เราสุ่มฟรี4 ครั้งรอคนมาหาด้วยนะคะทุกคนดีมากอุ้ยแค่สุ่มครั้งแรกฉันก็ได้เงินแล้วอะได้เยอะด้วยอะทุกคน อุ้ยดูคนนั้นดิ อุ้ย จริงอุ้ยครั้งที่2ครั้งสุดท้ายฉันจะได้เงินเท่าไหร่นะ โอเค 2,000 เฮ้ยทุกคนฉันรู้สึกว่ามันยังดูไม่เนียนเลยอะพยายามขยับให้มันดีกว่านี้ดีไหมแต่ว่าเขาอยู่ใกล้เรากันมากเลยดูดิ
ตอนนี้อุ๊ย
เธออยู่ไหนเนี่ย
ข้างๆฉันเลยฉันขยับตัวไม่ได้แล้วเนี่ย
อุ้ยดูเขาดิเขาจะยิงอะ ไปดูพวกเขาดีกำลังแบบหากันอย่างทันละหน
เข้าใกล้ฉันแล้ว
เฮ้ยฉันกลัวเธอเธออยู่ไหนเนี่ย
ขอดูหน่อย
สงสารนะ
ย่าเหมือนกันเหรอ
อุ้ยดูดิ
ดูดิฉันอยู่ใกล้นี้เกินไปอะฉันอยากออกนะ
เธอแต่ว่าเขาจะมาตีฉันด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ว้ายมาแล้ว
คนนี้คือคนที่แอบเก่งที่สุดเลยนะเขากำลังจะมาตีฉันนะแต่เขายังไม่ตีเลย
จริง เขาเดินไปทางอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเธออยู่ตรงไหน
นี่
เธออยู่ตรงกองไฟนี่เองเฮ้ยเขาเดินมาเขาเดินมาเฮ้ย
ข้างๆฉันเลยข้างๆฉันเลย
เธอเห็นนะ
เดี๋ยวหัวใจเยอะ
เดี๋ยวฉัน เฮ้ยเขายังแบบยังหาไม่ได้เลยอ่ะเนาะนี่ก็ผ่านไป1 นาทีแล้วนะ
จริงจะหมดเวลาอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเขาเกือบฆ่าฉัน นายยังไม่ตายใช่ไหมั
ย งดูจากตรงนี้สีฟ้า
ไปอยู่ตรงนู้นไป
เฮ้ยขนลุกจ้า
เดี๋ยวฉันลองกดรับของดูนะเนี่ยเขาแจกเงินให้เราเยอะมากเลยอุ้ยดูซิว่าเขาไปไหนกันบ้าง ไม่มีคนเลยนะแถวนี้เนี่ย จริงด้วยไม่มีเลย ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะไม่มีคนเลยทำไงดีอะจะหมดเวลาแล้วเหลือ50 นาทีเอ้ย50 วิ ตอนนี้ก็ซ้อมตัดหญ้าไปก่อนแล้วกันไม่มีคน <laughs> อุ้ยตัดหญ้าตัดหญ้าตัดหญ้าเฮ้ยเอาปืนออกมายิงดีกว่า <laughs> พวกนายไม่เอาออกมาใช่ไหม อุ้ยทำไงดีเขาจะเอาปืนมายิงเราไหม้เนี่ย
ไม่รู
เนาะ
อืม
เฮ้ยอุ้ยใครมาอุ้ยเขาเอาระเบิดเขาเอาระเบิด เฮ้ยฉันหนีก่อนเฮ้ยฉันหนีก่อน อยู่นะตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยมีรูปขึ้นมาถ้าสมมติว่ามีรูปขึ้นมาเขาต้องเห็นเราแน่เลย เดี๋ยวฉันขอแอบตรงนี้แล้วกันมันก็ได้หนีอยู่นะ เฮ้ย กลัวเลยเฮ้ยเขาเดินมา
กลัว
ใกล้มากเลยฉันอยากย้ายแผนที่มากเลยเพราะมันไม่เนียนอะ ไปได้แล้วอยู่ไหนเนอะเฮ้ยฉันแอบได้แล้วฉันผ่าน
เฮ้ย ฉันผ่าน
เย้ตอนนี้ฉันได้รับรางวัลด้วยเหรอว่าฉันเป็นคนที่แอบเก่งแอบเนียนมาก เราไปเลือกแมปกันดีกว่าครั้งต่อไปมาดูกันว่าฉันจะได้เป็นคนหาบ้างไหมแต่ว่าฉันไม่อยากเป็นคนหาอยากเป็นคนแอบมากกว่าเพราะถึงว่าจะแอบแล้วเนี่ยเขาพอเขาจับได้อะเราก็ต้องเป็นคนหาใช่ไหมล่ะเฮ้ยไม่เห็นจะเห็นขึ้นเลยอะว่าแมปอะไรอะ
ใช่ใช่ใช่ สนุกมาก อืม จริงด้วย
พวกเราแอบเนียนมากเลยเก่งมากเลยเนาะเฮ้ยอยากได้แบบนี้อะ city อะทุกคน
ใช่ใช่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว จริงด้วยอุ้ยมันเป็นแบบมืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฉันอยากได้แบบนี้ จริง เอาแบบนี้กันนะทุกคน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ทำไมพวกนายแอบเก่งกันเลยสวัสดี
อุ้ย
สวัสดี ฉันพิมพ์ไฮไปให้นะ ฉันได้เป็นคนหาเอ้ยฉันได้เป็นคนอะไรอ่ะฉันได้เป็นคนอะไรอ่ะฉันได้เป็นคนแอบนายอ่ะ
แอบ
เหมือนกันเลย
สีอะไรเมื่อกี้ขึ้นสีอะไร
สีขาว
สีขาว
ดีแล้วฉันไม่อยากเป็นคนหามันยากมากเลยเนาะ
ใช่
อ
อุ้ยเธอได้เป็นอะไร
ีแล้ว ฉันเป็นอันเนี้ยสีเหลืองๆอ่ะ
<laughs> ฉันเป็นต้นไม้
ฉันขอไปเปลี่ยนเป็นกระถางต้นไม้ก่อนเปลี่ยนอันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้ ฉันจะเป็นอันนี้ฉันจะเป็นอันนี้เป็นไม่ได้เหรอเป็นอะไรอ่ะมันไม่เนียนอ่ะโอ้เป็นอันนี้ก็ได้กล่องเฮ้ยนายฉันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยทำไงดี
ไม่รู้
เฮ้ยฉันเปลี่ยนไม่ได้
อยากได้ถังขยะ พี่ตอนนี้เขาเริ่มหาแล้วเหรอ
จริงด้วยทำไงดีอ่ะ
ฉันยัง ไม่ได้หาที่แอบเลย
จริง เฮ้ยคนจะเนียนไหมเนี่ย
ฉันเปลี่ยนไม่ได้
ทำไงดี
เปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนได้แล้ว
เธอฉันเปลี่ยนไม่ได้ทำไงดีอ่ะขอร้อง
กดไปที่สิ่งของเลย
ฉันกดแล้วมันไม่เปลี่ยนให้อ่ะ
นี่เนียนไหม
ฮะ
เนียนไหมล่ะ
เนียนอะไรล่ะ ฉันอยากไม่เนียนอ่ะสิเขาจะมาฆ่าฉันหลบในรถแท็กซี่แล้วกัน
อุ้ย
ดูเนียนอยู่นะดูดิ <laughs> ทุกคนหลบในรถแท็กซี่ เนียนมากเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย เราก็พยายามนะคะแบบหาที่ว้ายเขาจะมาตีเราเขาจะมาตี เฮ้ยเดี๋ยวกดของไม่ได้อะนายทำไงอะ เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วไป นี่ เป็นไงดี ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นเหรอเนี่ยพวกนายอยู่ไหนกันเนี่ยฉันไม่เห็นเลย แค่นี้ก็ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเราเดินหนีไปทั่วๆเมืองเลยแล้วกัน
ตอนนี้ไม่มีใครสนใจฉัน
อุ้ยตรงนี้น่าจะเนียนว้าว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เธอก็ได้
ฉันตายอ่ะ
ทำไมเธอไม่กดวิ่งเร็ว
ก็ฉันเปลี่ยนของไม่ได้
เนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนหาและไปหาดีกว่า เฮ้ยเจอ มานี่เลยมานี่มานี่เลย อีนี่คนอีกคนมาอย่าให้ฉันจับได้ หนีทำไมมานี่
เธอทำไมเมื่อกี้เธอไม่กดวิ่งเร็วอ่ะเมื่อกี้มันไม่ให้กดวิ่งเร็วนะ
ฉันลืมอ่ะฉันลืมไปเลย นี่แน่อย่าให้ฉันจับเฮ้ยเขาหนีเร็วมาก
นี่เธอจะมาฆ่าฉันนะ
<laughs> เอ้มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะนายจะหนีฉันไปไหน เฮ้ยเขาหนีเราอ่ะทุกคนทำไงดีอ่ะ หาไม่เจอแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยเขาวิ่งหนีเร็วมากเลย มานี่เลย เฮ้ย เออ <laughs> อยู่ไหนนะ
ฉันเกือบแล้วเมื่อกี้เขามาใกล้ๆแล้วก็มาฟันนะเกือบ
อยู่ไหนนะ
เมื่อกี้เธอก็เดินมาใกล้ฉันเหมือนกันนะแต่ว่าเธอเดินออกไป
ใช่เหรอ
ใช่
หาไม่เจอเลย ฉันหาไม่เจออ่ะนาย
เธอไม่มีวันหาฉันเจอหรอกฉันแบบเนียนมาก
ใช่เหรอ
อืม
ทำไมนายหายากจังเลยนะ เฮ้ย
อะไร
อยู่นี่เปล่า เฮ้ยนายใบ้ให้หน่อยสิว่านายอยู่ไหนมันจะหมดเวลาแล้วอ่ะ
ใกล้ๆกับสีเหลือง
อุ้ยใกล้กับสีเหลือง
แต่ก็สีขาวด้วย สีแดงด้วย
นายอยู่ไหนอ่ะ
นี่
เฮ้ยนายเป็นสีส้มเหรอ
ใช่
เฮ้ย สุดท้ายเราก็แพ้ทุกคนเดี๋ยวไปดูรอบต่อไปกันนะคะว่าเราจะได้เป็นอะไรต่อ
ไหมล่ะ โอเค เย้ ทีนี้เราห้ามบอกเลยนะว่าเราเป็นอะไรกันอะ แต่ว่าถ้าเป็นคนแอบอะต้องบอก
อุ้ยคนนี้ใส่ชุดสีชมพูหวานแหววเลยนะ และทำไมอ่ะฉันเป็นผู้ชายนะอ้าวเหรอฉันคิดว่าผู้หญิงอ่ะ
อุ๊ยอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ชอบมาก
เดี๋ยวฉันอยากได้นี้จังเลยอ่ะ มาเลือกกับฉันหน่อยนะไม่เอาอ่ะฉันชอบอันกลาง ฉันก็ชอบอันกลางเหมือนกัน
ก็ได้
โหไม่มีใครมาเลือกกับเราเลยเนาะแมนแคท
อืม
ฉันได้เป็น ฉันจะเป็นคนแอบ
ฉันก็ได้เป็นคนแอบ
ดีจังฉันไม่อยากเป็นคนหาขี้เกียจหา
ใช่
แต่เราจะได้ไปเล่นในแมปนั้นนะดูสิ ตอนนี้ฉันกลายเป็นอะไรใหญ่มากโอ้
อุ้ย
my god
เธอได้กลายเป็นตู้
อุ้ยฉันอยากเป็นตุ๊กตาทำไงด
ฉันได้เป็นซีดี
ี นายฉันขอร้องเปลี่ยนเป็นตุ๊กตายังไงอะ
เธอก็กดดี
กดยังไงล่ะ
ไม่รู้6 5 4 3 2 1แค่นี้พอแล้วกัน
จะมีคนมารู้ไหมเนี่ยดูใหญ่ขนาดนี้ นายฉันไม่อยากเป็นแล้วทำไงอะฉันอยากเปลี่ยนนะ นี่ดูดิ เฮ้ยทำไงดีฉันอยากเปลี่ยนช่วยด้วย
เอาซีดีมันอยู่ตรงนั้นหรอไม่ได้อยู่ตรงพื้นหรอ
ฮะ
นี่มันอยู่ตรงที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย
นายฉันอยากเปลี่ยนอะขอร้องนายกดเปลี่ยนได้ไหมนายอะ
นี่ฆาตกร ไม่ยาตอนนี้ไม่
นายขอร้อง
ตอนนี้มันมีอันนี้อยู่ฉันไม่ได้ล็อกเลยนะเนี่ย
นายฉันขอร้องนะฉันเปลี่ยนไม่ได้ทำไมฉันเปลี่ยนไม่ได้
เธอจะพยายาม ฆาตกรฉันเหรอ
ไม่ฉันแค่อยาก
เฮ้ย
เถอะ เดี๋ยวเรามารับสุ่มเงินก่อนแล้วกันรอคนมาหา อยากได้ปืนอ่ะ อุ้ยดูดิเขาตีกันไปแล้วอ่ะฉันกลัว
จริง
อย่าเอาระเบิดปาเลยไม่ออกมา อุ้ยอย่าเลยนะขอร้องเถอะนะอย่าเลยเอาระเบิดปาตรงนี้ดีกว่า
ว้าย
นี่ตุ๊กตาหมีอะไรเนี่ยยืนเฉยๆนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไม่มีนี่เนาะ
เฮ้ยดูเบคอนคนนั้นสิเขาฆ่าหมดเลยอะ
เฮ้ยเขาเดินมา เขาเดินมาหา
ว้าย
วิ่งเร็วเปลี่ยนของ ฉันเห็นด้วยดูดิอุ้ยตุ๊กตานี้อุ้ย
ฉันเปลี่ยนไม่ได้
ไป แมนแคทนาย
เฮ้ยฉันเปลี่ยนได้แล้วฉันเปลี่ยนได้แล้ว
นาย ทำไมไม่มีคนเลยนะฉันหาไม่เจอจริงๆ เอาระเบิดปาดีกว่า อุ้ยตุ๊กตาตัวนี้ปาไปเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตุ๊กตาข้างล่างกระโดดลงไปกระโดดไม่ได้เอ้ยช่วยด้วย อยู่ไหนนะอุ้ยหาไม่เจอเลย นี่นายเจอคนไหม ไม่เจอเลยอ่ะ
ดูดิฉันเนียนไว้ล่ะฉันรีบลงมา
โอ้หาไม่เจอสักทีเนี่ยอยู่ไหนกันเหลือ40 วิเองนะ ก็ฉันอยู่นี่อ่ะตัวใหญ่ขนาดนี้พวกนายไม่สังเกตเลยหรอว่าไม่มีตั้งแต่แรกโหเหลืออีก40 วิเราก็จะชนะแล้ววิอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ เย่อยู่ไหนกันนะโอ้มียุงด้วยค่ะทุกคน เฮ้ยผมว่าเราจะชนะนะถ้าทุกคนคิดว่าเราชนะฝากกดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยว่าเราจะชนะไหมตอนนี้เรากับแมนแคทยังรอดอยู่กับเพื่อนอีกคนนึง
ใช่
เฮ้ยเข้าไปดูดินี่อีกทีนึงแล้วกันเฮ้ยเขาจะตีฉันว้าว
นี่ ใช้นั้นนี่
ฉัน
กดอะไรก็ได้กดอะไรก็ได้ตอนนี้กดอะไรได้เดี๋ยวมันเปลี่ยนให้เอง
กดไม่ได้ฉันกดของนายไม่ได้เลย
ชายวิ่งแล้ว ไม่ให้เธอดูหรอก
ตายเลยอ่ะ
ฉันชนะคนเดียวเลยด้วย
เดี๋ยวฉันขอลองออกเข้าใหม่ก่อนเพราะฉันเปลี่ยนของไม่ได้แมนแคท
เธอก็จะได้แอบเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ นี่
อุ้ยแล้วทำไมต้องเกิดมาเป็นเสาไฟอ่ะ
เฮ้ย ฉันเป็นเก้าอี้
ฉันไม่อยากอ่ะช่วยด้วยฉันขอเปลี่ยนได้ไหมอุ้ยเปลี่ยนได้ด้วย เปลี่ยน ได้แค่ครั้งเดียวเหรอ ฮะ อ๋อเปลี่ยนได้2 ครั้ง อุ้ยฉันอยากเป็นลูกบอลมากกว่าเดี๋ยวเราเป็นลูกบอลกันดีกว่าทุกคนฮึบ เออนี่เห็นไหมลูกบอลชายหาด อยู่ตรงนี้แหละอุ้ยเนียนมากเลย <laughs> พวกนายหาฉันไม่เจอหรอกลูกบอลชายหาด
อุ้ยเก้าอี้ยากมาก
นายอยู่ไหนแมนแคท เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ยมาเที่ยวทะเลเราก็ต้องมาหาอุ้ยนี่ตัวนี้นี่นะ นี่แน่ฮ่าฮ่า เฮ้ยมีคนหาให้คนเดียวเองอะสงสารอะ เฮ้ยมีสองคนมีสองคน ตอนนี้นะคะทุกคนกลายไปเป็นคนแอบหมดแล้วแล้วมีคนหาแค่คนเดียวอุ้ยเขามาใกล้ฉันมากเลยอะ
เหรอ
ใช่ ไปดีกว่าตรงนี้ไม่น่ามีหรอกมั้ง
เป็นอันอื่นได้ไหมอ่ะ เป็นอันอื่นได้ไหมอ่ะ
ไปดูแมนแคทกันไปดูไม่ได้หรอไปดูไม่ได้
ช่วยด้วย
อุ้ยมีคนเป็นเก้าอี้เลยหวัดดี
ช่วยด้วย
หวัดดีจ้าอุ้ยนายเป็นเก้าอี้เหรอ
ว้าย อุ้ย
เฮ้ยเก้าอี้อะไรเนี่ยเดินมาตรงชายหาดอะ เฮ้ยต้นไม้ เฮ้ยเขาเกือบมาตีฉันแล้วอะ ดีนะที่ฉันได้แอบเนียนไงเฮ้ยเขาจะเดินมาตีไหมเนี่ยกลัวกลัว เฮ้ยเขาเดินมาชนฉันแล้วเขาก็ไม่ทำร้าย
เธอมันไม่มีใครว้าย
<laughs> เนียน ทำไมนายไม่เปลี่ยนของอ่ะ
มันฉันเปลี่ยนไม่ได้
นายขอร้องเธอฉันยังไม่ตีนายเลย นายเฮ้ยทุกคนแมนแคทเห็นเราแล้วแมนแคทก็จะมาตีเราอ่ะ
อันนี้ใครอะ ลองสักหน่อยเนาะ
ทำไงดีอะทุกคน
อุ๊ยอันนู้นมีอันนู้นด้วย ลองนะ
ตอนนี้แมนแคทกำลังไปหาเราอยู่ กลัว
จะหาให้หมดเลยที่เป็นลูกบอลน่ะ
ฉันอะไม่ฉันเปลี่ยนแล้วอย่าฉันไม่ใช่ลูกบอลแล้ว
จริงเหรอใบให้หน่อย
จ้าขอบอกด้วยนะว่าอยู่ที่ถนน
ถนนเหรอ
ใช่อยู่ที่พื้นอะไม่ได้อยู่บนอื่นนะ
สีอะไร
สีน้ำตาลสีอะไรสีขาวก็มี สีน้ำตาลก็มี
จะหาให้หมด
นาย
อืม
จะมาหาได้ยังไงอ่ะ นายหาฉันไม่เจอหรอกเลยตั้ง24วิแน่ เฮ้ยตอนนี้เรารีบเปลี่ยนกันกว่าไหมอ่ะ เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเรียบร้อยทีนี้ก็เหลือแค่หาที่ซ่อนที่ดี ว้า
อะไร
มีคนเจอฉันนะฉันรีบไปหาที่แอบก่อน ว้ายว้ายนายช่วยด้วยเฮ้ยฉันรอด
อุ้ยเธอรอด
เอ้า
อุ้ยมือเย็นเฉียบเลย
ฉันตายอ่ะเอา
แต่เธอรอดมาได้
จริงด้วยฮ่าฮ่าเก่งปะล่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะอยากให้เล่นแบบซ่อนแอบที่สนุกสนุกแบบนี้นะคะหรืออยากให้เล่นแบบคล้ายๆแบบนี้ก็สามารถลองแนะนำกันมาได้นะว่าเราอยากให้เราเล่นแบบอะไรถ้าใครอยากให้เราแจก Robux ก็ฝากกดติดตามให้ครบ 6,000 นะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ชอบคลิปนี้กันไหมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เล่นกันไหม